Ajazz ทำคีย์บอร์ดมาโหดอีกแล้วโว้ยทุกคน แล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นที่เขามีปุ่มตัวเลขมาให้ด้วย ใครที่ชอบพิมพ์งานนะ โอ้โห ตัวนี้น่าจะถูกใจเลย คือ ajazz AK980 V2 ถ้าใครสังเกตดีๆก็คือตัวนี้มันมีฟอนต์ไทยมาให้ด้วยว่ะทุกคน ตรงแถบเหนือปุ่มตัวเลขก็จะมีจอเอาไว้ใส่ภาพน่ารักน่ารักได้ด้วยนะ รุ่นนี้มันอัปเกรดมาดีจริงๆว่ะทุกคนลองฟังเสียงดูอีกที ตัวคีย์บอร์ดจะใช้สวิตช์ linear ไว้ทุกคน แล้วเขามีการ mod มาให้แล้วด้วย สร้างตัวนี้จะเป็นแบบ gasket นะ feel การพิมพ์ตัวเนี้ยมีแรงต้านที่ค่อนข้างน้อยเลยทุกคน แรงดีดก็น้อยเหมือนกัน ส่วนเรื่อง basic ที่คีย์บอร์ดตัวนี้ต้องทำได้ก็อย่างเชื่อมต่อได้ 3 โหมด USB dongle เอาไว้ใช้งานไร้สายก็ทำได้ มีซอฟต์แวร์แอปเอาไว้ตั้งค่าไฟ RGB หรือว่าตั้งค่าจอภาพก็ทำได้เว้ย นี่ถือเป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ฟังก์ชันครบเลยเว้ยทุกคน แล้วก็เสียงดีมากๆ พิมพ์งานทีก็คือฟินเลย ใครชอบคีย์บอร์ดตัวเนี้ยฝากกดถูกใจแล้วกดที่ตะกร้ากันเยอะๆ